คะโรงแรมนี้ดีมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วย
มีอะไรให้เล่นนะคะ
อันเนี้ย
ตอนแรกน้องเฟรนเป็นนี่นะคะ
ใช่แล้ว
ต้องตีขาเองค่ะ
อันเนี้ยมันสามารถทำให้ลอยตัวได้แล้วอีกอย่างมันแบบแค่เรากดสองปุ่มนะสองปุ่มเนี้ย
มาสวิกให้เพื่อนๆดู
ตรงเนี้ย
แล้วมันก็จะแล้วมันข้างหลังมันจะเป็นอะไรคะ
แล้ว กดไป นี่มันจะเป็น
นี่ หลังเป็นที่พ่นน้ำนะครับเพื่อนๆเอาลงไปเลยค่ะ
ที่พ่นน้ำครึ่งชั่วโมงนะคุณ
ไปลอง test ไปนู้นเลย test ไปนู้น ตรงนู้นอ่ะ
ไปมาตามมาเลย
ให้น้องแฟม
กดไปเลย กดแล้วเลี้ยวกลับมาหาป๊า
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆว่าวนกลับมา <laughs> ปลาฉลามมะเนี่ย <laughs> โหน้องเฟรมสนุกใหญ่เลยน้องเฟรมมาหาป๊าหน่อยระวังขอบนะคะลูก ไปตรงกลางดีกว่าระวังขาโดนขอบ สนุกไหมไปเลยตรงกลางเลยหมุนไปเลย
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
สำหรับเด็กไงลูกจะได้ไม่อันตรายใช่ไหมคะ ต้องฝึกอันนี้ก่อน
อันหน้าแบบลอยแล้วก็จะมีแบบจม
ใช่อันนี้ก็ฝึกแบบลอยก่อน
แบบดำอาจจะแรง700อันนี้350
โอเคไปเลยกดเลย
นี่ไงจะรอของสะกดนี่ไง
<laughs> โบกหน่อยโบกหน่อยโบกหน่อย เอาเร็วรีบเล่นเร็วเดี๋ยวหมดเวลาก่อน เอามาตีขาครับมารุ่นเก่า <laughs> อันนี้เด็กรุ่นเก่ากับเด็กรุ่นใหม่ครับแข่งกัน <laughs> ใครจะชนะครับรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่แข่งกัน <laughs> น้องเฟรมเลี้ยวกลับมาได้แล้วค่ะ เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมาหาป๊า <laughs>
คนเลยนะพี่กอนตรงไหนมันเป็นของเล่นแม่ก็ไม่รู้เรื่อง
อ้าว หนีม้ามาเลยหนีม้ามาเลยแล้วหนีมาดิ
แม่เรา
ไปเลี้ยวกลับฝั่งแล้ว ดูว่าม้าจะตามน้องเฟรมทันหรือเปล่า เอาเร็วค่ะเดี๋ยวหมดเวลาก่อน
รถของใครน่ะ
โอ้ดูหมาครับหมาแซงแล้วครับหมาแซง หมาแซงเอาใครจะชนะแล้ว แม่ลูกใครจะชนะเอ้ยแม่ลูกใครจะชนะ เลี้ยวมาหาป้าหน่อยเลี้ยวมาหาป้าหน่อย นี่ครับเพื่อนๆโอ้น้องเฟรมสนุกเลยทีเนี้ย โอ้ยมีเลี้ยวมีเลี้ยวมีเลี้ยว โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เขาเรียกว่าคนดำ
เอาเร็วสลับกันเล่นเร็วๆเดี๋ยวหมดเวลาก่อน
มันไปเล่นตรงนู้นน่ะ
รอแป๊บนึง
เอาเดี๋ยวหมดเวลาเร็วๆ